ด้วยพระมหากรุณาธิคุณเบื้องบน พระคุณพระบรรพจารย์ ด้วยบารมีธรรมของท่านธรรมอธิการ รองธรรมอธิการ ด้วยความเมตตาของอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรม และนักธรรมอาวุโสส่งเสริม วันนี้ผู้น้อยก็ขอโอกาสร่วมศึกษากับอาวุโสอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ในเดือนตุลาคม 2564 นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงพระโอวาท พระโอวาทที่ พระอาจารย์มาให้ที่ ฉงกวงเมื่อวันที่ 25 นะครับ เนี่ย พระอาจารย์พูดว่าศิษย์โง่เอ๋ยศิษย์โง่ อาจารย์ถามในขณะที่เปลวเพลิงลุกไหม้ เจ้าจะยอมจำนนรอให้วอดวายชีวิตกันนั้นหรือ หรือจะลุกขึ้นสู้คิดหาวิธีแก้ไข จะดับไฟที่เผาไหม้ มิมีแต่เพียงน้ำเท่านั้นที่ใช้ได้ใช่หรือไม่ ตรงนี้พระอาจารย์หมายถึงว่าสิ่งที่เราเรียนสิ่งที่เรารู้สิ่งที่เราศึกษาเนี่ยเราต้องเปิดใจรับของใหม่นะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราทำกันอยู่เนี่ยมันโบราณมากแล้วอ่ะมันอาจจะใช้ไม่ได้ในยุคนี้แล้ว เราต้องเอาวิธีการใหม่เข้ามาเสริมนะครับ พระอาจารย์บอกว่า พระอาจารย์จะบอกให้หนาวิธีเดิมที่เคยใช้ แต่มิอาจที่ใช่วิธีที่ดีที่สุดในเวลานี้เพราะเหตุใด คือสมัยก่อนใช้ได้ครับแต่สมัยนี้มันไม่ได้แล้ว เหมือนเตียนซือเมตตาว่าเราจะเดินทางอ่ะสมัยก่อนเราใช้แต่เรือเดี๋ยวนี้เขาใช้เครื่องบินแล้วอ่ะต้องก้าวหน้า เพราะว่าเวลาเปลี่ยนไปจิตคนก็เปลี่ยน คนเปลี่ยนไปโลกก็เปลี่ยน หากเจ้ามิรู้ปรับเปลี่ยนพลิกแพลงแก้ไข จะออกจากเขาวงกตได้อย่างไร ควรมุ่งเรียนรู้ ในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงใหม่ อย่างเหมาะสม อย่างรอบคอบ อย่างมีสติพิจารณาเข้าใจไหม ตรงนี้มันเป็น เหมือนเขาวงกตนะครับตรงเนี้ย คือมันมีวิบากวัฏฏะกรรมกิเลสวัฏฏะกรรมวัฏฏะเนี่ย มันเกิดขึ้นยังไง ที่เราต้องมาผจญเนี่ยเราผจญวิบากนะครับคือกิเลสเราเนี่ยปกติมันนอนอยู่มันยังเฉยๆ พอวิบากมาเนี่ยผู้อื่นเขามาใช้หนี้เราเราก็เกิดกิเลสแล้วเราก็สร้างกรรม พอเราสร้างกรรมเสร็จเราก็ไปเป็นลูกหนี้เขาใหม่แล้วเราก็ไปใช้หนี้เขาตอนแรกเราอ่ะเป็นเจ้าหนี้เขามาใช้หนี้เราตอนหลังเนี่ยเราจะกลับไปเป็นลูกหนี้เขา คือเหมือนกับที่เรา เรียนหัวข้อชิงโขอ่ะ ชาตินี้เรากินเขาชาติหน้าก็ไปเกิดให้เขากินชาติโน้นเขาก็มาเกิดให้เรากิน ซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดสามชาติให้เรารู้ว่ามันก็ต้อง ผัดกันเกิดผัดกันกิน เหมือนผัดกันฆ่าเนี่ยมันไม่จบนะครับ ถ้าจะให้จบเนี่ย มันก็ต้องเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ วิธีคิดใหม่เนี่ย มันก็พระอาจารย์ก็มาให้วิธีการใหม่ๆ คือเราต้องเปลี่ยนแปลงความคิดอะยอมรับความคิดใหม่ๆ เนี่ย การก้าวหน้าในโลกปัจจุบันน่ะ ล้วนไปเป็นไปตามกลไก ธรรมชาติ การทำงานธรรมะบางครั้งต้องรู้จัก ปรับพลิก แพลง ตามสถานการณ์มิใช่หลับหูหลับตาทำงานทำ อย่างเดียวโดยมิคิด โดยมิสอดคล้องกับกลไกของโลกมิได้หนา แต่ทุกอย่างต้องดำรงอยู่บนความจริงมิผิดหลักธรรม มิผิดจริยาพุทธระเบียบ สิ่งดีงาม แนวทาง บุพจารย์ดำรงปฏิบัติ ตามรอยอย่างเที่ยงตรงชัดเจน ตรงนี้หมายความว่ายังไง ตรงเนี้ยเราปรับใช้ของใหม่แต่วิธีการน่ะเราก็ต้องใช้แบบเก่าไม่ใช่ใช้ของเก่าวิธีการเก่า ไม่ใช่วิธีการเก่าเหมือนจะเดินทางไปไหนก็ใช้แต่จักรยานใช้แต่เรือเนี่ยคือวิธีการเก่า คือการที่เรานำวิธีการใหม่มาใช้เนี่ยไม่ได้เป็นการลบหลู่นักธรรมอาวุโสนะครับเราเป็นเพียงแต่เราต่อยอดให้มันเป็นสมัยปัจจุบันน่ะ แต่ทุกอย่างคงอยู่บนหลักความจริงไม่ผิดหลักธรรม สิ่งที่ควรปรับเปลี่ยนก็ พลิกแพลงตามความเหมาะสม อย่าได้ลอยเอาให้ไฟเผาไหม้เผาไหม้ผู้น้อยเผาไหม้ผู้บำเพ็ญทั้งหลายมิได้หนาเนี่ยพระอาจารย์ก็ห่วง เหมือนห้าวเจ้าลิ่งเนี่ยพระแม่องค์ธรรมเนี่ย ได้โปรดให้สามโลก มาชดใช้หนี้กรรมกัน เราต้องปรับเปลี่ยนให้เป็นแบบสันติวิธีนะครับเราอย่าไปใช้แบบฟันต่อฟันตาต่อตา ไม่ใช่สู้กันแบบโบราณอย่างนั้นนะครับเขาจะมาสู้กับเราเราก็ต้องสู้กับเขาไม่ใช่นะครับ คือเทวโลกยมโลกมนุษย์โลกเนี่ย พระอาจารย์ก็ให้มหาอภัยทานซือจุนก็ให้มหาอภัยทานเนี่ย เราก็ชวนทุกคนน่ะ มาให้อภัยทานซึ่งกันและกัน เมื่อมันเป็นแบบสันติวิธีแล้วก็ฉับพลันด้วย 60,000 ปีเนี่ยหมดเลย ตรงนี้มีหลายคนยังเข้าใจผิดคิดว่า นี่เวรกรรมมันจะหมดได้ยังไงเนาะไม่เข้าใจ คือสำหรับผู้ที่เข้าร่วมโครงการจะหมดนะครับไม่เกี่ยวกับผู้ที่อยู่นอกโครงการ ตัวอย่างเช่นในชั้นเรียนของเราเมื่อทุกคนให้อภัยกันแต่ไม่ใช่ทำในใจนะครับทำในใจไม่มีผลน่ะ เราต้องแสดงศรัทธาเหมือนที่มิพักโพธิสัตว์บอกว่าต้องแสดงศรัทธาตั้งปณิธานข้อหนึ่งตอนนี้หมาเต๋หนังสือก็เมตตาว่าเบื้องบนส่งปณิธานส่วนตัวมา เราก็ตั้งปณิธานส่วนตัวมหาอภัยทานคือให้อภัยทานซึ่งกันและกันน่ะ คือฟ้าดินร่วมรับรู้อ่ะมันก็จะหมด เพราะเรามาพบกันเนี่ยไม่ใช่บังเอิญนะครับเราเป็นสามีภรรยาลูกหลานเพื่อนฝูงเป็นญาติธรรม เป็นเจ้าหนี้นายเวรที่เขาให้มาพบกันทั้งหมดเนี่ย คือเพื่อ มาลบล้างหนี้กันแบบสันติวิธี มาลบล้างหนี้ พระอาจารย์ยังบอกว่าเดิมเคยใช้เรือเป็นพาหนะแต่ตอนนี้มีเครื่องบิน มีรถยนต์พวกเจ้ากลับไปพายเรือกันนั้นหรือ มิสอดคล้องกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น อนาคตยัง มืดบอด ยังมีสิ่งที่ให้ศึกษาเรียนรู้ใช้ปัญญา พิจารณาอีกมากมายเข้าใจไหม แต่เรื่องนี้การพูดให้คนเข้าใจเนี่ยมันจะยากนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายๆการ จะเปลี่ยนความคิดของคนน่ะ เช่นตัวอย่างเราจะที่ผู้น้อยพูดอ่ะ กิเลสในขันธ์ห้าธาตุสี่เนี่ยไม่มีมันมาจากวิบากกรรม ถ้าเราถอนฐานะเจ้าหนี้จากยมโลกแล้วเราถอนชื่อแล้วแต่ฐานะเจ้าหนี้ยังไม่ถอนผู้ที่เขาใช้ กรรมหมดเขาก็มาใช้เวรเราพอเขามาใช้เวรเราก็ทำให้เราเกิดกิเลสและสร้างกรรมตรงเนี้ยคนไม่เคยได้ยินก็ไม่ยอมรับนะครับซึ่งพระอาจารย์บอกว่าเราต้องใช้วิธีสมมุติเอาพระอาจารย์มาเมตตาให้เราสมมุติ เพียงสมมุติอะ ใช้เพียงสมมุติว่าชาวจันทบุรีทั้งหมดเนี่ย ตั้งปณิธานมหาอภัยทานให้อภัยทาน ทุกจังหวัดเลยให้อภัยทานหมดละไม่เป็นเจ้าหนี้ใครละ เพราะการตั้งปณิธานมหาอภัยทานเนี่ยมันเหมือนการทำวัคซีนเมื่อเราทำวัคซีนแล้วเนี่ย มันก็ไม่เชื้อโรคมาก็ บรรเทาไปแล้วอะ เมื่อเราตั้งแล้วเราก็ไม่เป็นเจ้าหนี้พอเราไม่เป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ของเราหมดทุกจังหวัดเลยเขาได้รับการอภัยทานหมดเลยเพราะเราทำงานร่วมกับฟ้าไง ถึงจากสิทธิพระอาจารย์ก็ตัดเลยไป ฟอร์แมต ลูกหนี้หมดเลยไม่มีเหลือเลยเนี่ยมันหมดจริงๆลูกหนี้หมดนะครับไม่เกี่ยวกับเจ้าหนี้ภายนอกนะครับตรงนี้ต้องฟังให้ชัดๆหลายคนยัง ยังบอกว่ามันจะหมดได้ยังไงเนาะสงสัยถามได้นะครับมันหมดจริงๆไม่เชื่ออาวุโสลองเอาน้ำใส่แก้วแล้วอาวุโสฟั่มแก้วน้ำหกหมดในแก้วไม่มีน้ำเหลือเลยนะครับหมดเลยเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยพอเราให้อภัยมันก็หมดแล้วอ่ะ มันจบอ่ะ แล้วเขามา พอเขาเจ้าหนี้ภายนอกมาทวงหนี้ใช่ไหม เราตามกฎแห่งกรรมอ่ะเพราะการให้อภัยไม่ผิดกฎแห่งกรรมนะครับเพราะว่านี่มันก็เป็นหลักกฎแห่งกรรม พอเจ้าหนี้มาทวงหนี้เราก็ใช้หนี้ไปแต่เราไม่กลับไปเป็น เจ้าหนี้เขาอีก เนี่ยสมมุติว่ากรรมวัฏฏะเนี่ย เราเปลี่ยนจากลูกหนี้มาเป็นเจ้าหนี้แล้ว เขามาทวงหนี้เราใช้แต่เราไม่เป็นเจ้าหนี้เขาอีก มันก็จะไม่เวียนละเพราะเราออกจากวงเขาวงกตนี้ได้การให้อภัยเนี่ยมันเป็นการออกจาก วัฏฏะสงสารได้ เนี่ยตรงเนี้ยเบื้องบนจัดสรรมาให้เลยเนี่ย เหมือนตรงเนี้ย การบำเพ็ญธรรมเนี่ย นับธรรมะแล้วเนี่ย เห็นไหมครับตรงนี้ กิเลสกรรมวิบากหายไปอ่ะแต่มันต้องมีวิธีการไม่ใช่อธิษฐานนะครับเพราะเตียนตือเมตตาว่าถ้าอธิษฐานใช้ได้ผลท่านไม่ต้องมาเมืองไทยไม่ต้องไปทั่วโลกอธิษฐานอยู่ไต้หวันมันก็จบแล้วใช่ไหมครับท่านบอกไม่ได้มันต้องมา เนี่ยตรงเนี้ยเป็นหลักฐานได้ถามท่านดูได้ว่าอธิษฐานไม่ได้ผลมันต้องใช้พิธีกรรม เคยเห็นพิธีกรรมรับธรรมะไหมครับเคยเห็นแล้วท่านก็ได้รับมาแล้วด้วย ถ้ามีคนอธิษฐานแล้วท่านไปชวนคนรับธรรมะท่านอธิษฐานเอาให้เขารับธรรมะเสร็จแล้วเบ็ดเสร็จเลยไม่ต้องไปรับไม่ต้องไปชวน มันใช้ได้ไหมครับไม่ได้ เนี่ยเราสามารถเอาออกได้แต่ไอ้ตรงเนี้ยมันพูดให้อาวุโสเข้าใจยากไงอาวุโสก็ไม่ค่อยกล้าพูดหรอก ยิ่งเป็นเตียนซือจากไต้หวันท่านบอกว่าเดี๋ยวคน เขาบอกว่ามาหลอกเอาตังคนไทย เหมือนบางคนที่มาเกิดเอาชาติเนี่ย เราก็ต้องทำให้เขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็พูดมากไม่ได้เพราะว่า พูดมากก็เสียมากครับไม่พูดอะดีแต่ให้คนสนใจมาทำถ้าอยากจะออกจากตรงนี้ต้องทำตรงนี้นะครับ รู้จักพลิกแพลงปรับเปลี่ยนยอมรับของใหม่เหมือนเดินทางใช้เครื่องบิน ถ้าลงเรือนี่นานมากเลยเนี่ยพระอาจารย์ก็มาบอกชัดเจนนะครับ ถ้ายังสงสัยอยู่อ่ะ ก็ถามได้นะครับไม่ได้ปิดบังอะไรตอนนี้พระโพธิสัตว์กวนอิมอ่ะเราไม่ได้ทำงานแค่มนุษย์นะครับพระโพธิสัตว์กวนอิมช่วยให้หมาเถนซือมาบอกให้เป็นปณิธานส่วนตัวและ อุปสรรคเรื่อง เรื่องที่ว่าคนไม่เข้าใจพอบอกเป็นคำว่าส่วนตัวเขาก็บอกส่วนตัวไม่เป็นไร คุณน้อยก็มากราบเรียนอาวุโสทุกท่านขอเชิญอาวุโสทุกท่านตั้งปณิธานส่วนตัวมหาอภัยทานนะครับ ถ้าตั้งตรงนี้เราจะได้เป็นชาววีรธรรมด้วยนะครับเป็นชาววีรธรรมก็ได้รับการคุ้มครอง จากพระโพธิสัตว์กวนอิมจากพระอาจารย์จนหนี้เวรน่ะมันเป็นอโหสิกรรมเลยเพราะว่ามันหมดอายุไง ปิดที่คลิปก่อนๆที่พูดถึงเรื่องปริศนาค้ำประกันให้3ปีอ่ะตอนนี้เบื้องบนก็ค้ำประกันต่อให้อีก3ปีนะคือไม่ได้ค้ำประกันคือให้โอกาสอ่ะ ให้โอกาสเราสร้างบุญให้ครบ1,000 หยวนน่ะเนี่ยตรงเนี้ยมันก็พูดยากบางคนก็หาว่า มันหลอกเอาตังค์อีกแล้วจริงๆไม่ใช่นะครับ ทุกคนทุกสายทำได้หมดเพราะว่าตอนที่ท่านรับธรรมะท่านทำบุญไม่ครบ1,000 หยวนไงเพราะผู้น้อย ถามพระอาจารย์พระอาจารย์บอกว่าต้อง1,000 หยวนน่ะให้เวลา3ปีต้องใช้1,000 หยวน จ่ายวันละหยวนครบแล้วก็เอามาถวายผ่านใบคำขอถึงจะถึงพระอาจารย์ ตอนนี้ก็ มีเวลาเหลือเวลาอีกแค่2ปีนะครับ1,000 หยวนนะหวังว่าอาวุโสคงจะทำทัน ได้ค้ำประกันตลอด การเลยนะครับไม่ใช่ค้ำประกันต่อแค่3ปีนะครับไม่เหมือนทำประกันทางโลกพอถึงปีเราก็ประกันรถยนต์น่ะเราก็ต้องไปต่ออีกต่ออีกแต่นี่อันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยให้พิเศษเลย ค้ำประกันตลอดกาลจนหนี้เวรหมดอายุ ไม่ได้ผิดหลักกรรมอะไรนะครับเพราะว่ากรรม เราต้องแยกให้ออกระหว่างกรรมกับเวรน่ะ ทำกรรมเกิดเวรเวรส่งผลทำให้ทำกรรม ต้องถ้าเราแยกตรงนี้ได้ ถ้าแยกตรงนี้ได้จะชัดเจนนะครับถ้าแยกไม่ได้ก็มาคุยกับผู้น้อยโดยตรง ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนคุยได้โดยตรงนะครับเพราะตอนนี้เรามีสื่อทางไลน์ทางเฟซทาง YouTube สื่อได้ตลอดนะครับ แล้วก็อาวุโสช่วยเผยแพร่ลายคณาด้วยนะครับลายคณาเนี่ย โลกจะจมลงลายคณาเนี่ยช่วยได้จริงๆต้องคิด อย่าคิดว่าไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ธุระนะครับหน้าที่ของชาวธรรมทุกคนต้องทำนะครับขอบคุณมากครับ หากพูดผิดพลาด ไม่ชัดเจนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานอภัยล่วงเกินอาวุโสขออาวุโสให้อภัยขอบคุณครับสวัสดีครับ